โหขอบคุณมากเลยที่ปล่อยฉันนะแต่จะทำอะไรล่ะ
ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะทำอะไร ฉันจะคอยดูแลพวกนายอยู่นะ แต่มันมีอะไรนั่น
ฉันคือผู้บุกรุกผู้บุกรุกมาขอไอ้พวกนี้
ไม่ต้องมาบุกรุกเลยไอ้พวกนี้โคตรน่าโง่เนี่ยหุยเตะทิ้งเลยเนี่ย ฉันไม่ชอบไอ้พวกนี้เลย
นายทำฉันอย่างนี้ทำไม
ก็เพราะฉันไม่ชอบพวกนายเนี่ย นี่แน่ยิงเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูเองดิยิงเพื่อนฉันนะเนี่ย เออ แต่ว่าจะหาทางออกยังไงอ่ะ มันไม่มีทางออกอ่ะ
โอเคตามฉันมาฉันรู้ โอ้ฉันจะโจมตีเอง เอออย่าตีฉันนะ เออนี่แน่ไม่ช่วยด้วย skeleton นี่แน่โอ้ไม่เจ็บเว้ย
โอเค เดี๋ยวฉันช่วยให้ นี่นะ ไอ้พวกนี้มันโง่ ฉันจะต่อยไอ้พวกแกเนี่ยนี่นะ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 นี่นี่นี่นะนี่นะนี่นะนี่นี่นี่ฉันเก่งนะเว้ย
โอ้ขอบคุณมาก skeleton
หนาน้อยแล้วฉันโจมตีไอ้พวกนี้ได้
โอเคงั้นก็ไปหาทางอื่นแล้วกันนะโอ้นี่มันอะไรเนี่ย ไม่มีใครสู้กับฉันได้แม้แต่คนเดียว แต่ไอ้นี่ก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน
เองนั่นแหละจะไม่รอดแน่นอน
ฉันจะยิงพวกแกแล้วนะ เอายิงเลย เอาชิปแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ฉันว่าฉันจะสู้ได้นะ นี่นะฉันจะลองนะนี่ต่อยไปที่นึงนี่นะนี่นะฉันมีพลังโคตรเยอะนี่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 
โอ้ขอบคุณมาก skeleton
แน่นอนอยู่แล้วฉันสู้ได้หมดนั่นแหละ
นั่นมันอะไรนะ skeleton
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
พวกแกไม่มีทางรอดแน่นอน เหลือแต่ฉันนี่แหละรอด นี่แน่อ้าวไม่รอดแล้ว
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าแกโอ้ยนี่แน่ฉันจะต่อยเองนี่นะนี่นะนี่นะ One Punch Man นี่นะนี่นะฉันคือ One Punch Man นี่นะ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 โอเคไปกันนะ
โอ้ นี่ทางออกหรือเปล่า skeleton
ใช่แล้วมันคือทางออก
งั้นฉันไปก่อนนะ
เคต่อมาฉันแล้วกันนะ